หมื่นสี่นะคะ ตอนนี้นะจ๊ะ
รักเก่ายังไม่กลับ
หลินปิงหลินปิงให้มาสี่ร้อย่
ไม ไปลา
ไอ้นี้ขาดหกร้อยนะคะ ได้หมื่นห้านะจ๊ะ
ไม่กลับมา
หลินปิงมาสี่ร้อยแล้วนะคะ ใครจะให้หนูหกร้อยไหมคะ
คอยท่า ไม่เห็น
มีใครจะปิดให้หนูหกร้อยไหมจ๊ะ
มาพี
แจ้งเลยนะคะ ขอคนเดียวนะคะ
่ คงพบใหม่แล้วสิ จึงลืมรักพี
จึงลืมรักพี่่ที่ข้าง
ที่ข้างกอง
ค่าข้าวต้มมัดหมื่นห้านะคะ ตอนนี้นะคะ ขาดหกร้อยนะคะ ใครจะให้หกร้อยนะคะ แจ้งเลยอ่ะ แม่มารินีให้สองร้อยนะคะ เหลือสี่ร้อยนะจ๊ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนครับ
ใครจะแจ้งปิดนะคะสี่ร้อยบาทนะคะตอนนี้ค่าข้าวต้มมัด
ขอบคุณมากครับ ไปถ่ายรูปซะหน่อย นะฮะขอบคุณครับ
หนึ่งหมื่น
ขอบคุณครับตัวมาด้วยฮะโอ
ห้าพันบาทนะค้ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
นี่ค่าตั๋วบินกลับพรุ่งนี้ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตทุกคนนะครับถ่ายรูปสักนิดนึงครับนะฮะ นี่เดินเข้ามาเป็นแฝดไลอ้อนเลย
ของน้องโบได้เจ็ดร้อยนะจ๊ะ
ใส่แว่นเหมือนกันด้วย
ไม่ไม่ออกนาม โอ้โห น่ารักที่สุด คนไม่ออกนามปิดยอดให้หนูเนี่ย
อ่ะ
<laughs> ไม่เอ่ยชื่อนะไม่ออกปิดไปแล้วแม่
เข้ามาตรงกลางเลยนะครับเดี๋ยวมาครับผมเดี๋ยวมาเลยครับนะฮะ
หมื่นห้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เก็บสมุดเลยจ้า
สิ่งที่ควรระวังในการเดินเข้ามานะครับคือการระวังเหยียบเล็บขบและก็ตาปลาของคนข้างๆนะครับ
ถ่ายรูปแล้วค่ะถ่ายรูปแล้วค่ะ โอ้ยคุณได้ถั่วบานเลยอะ
ครับผมเชิญฮะทุกท่านเลยนะครับ
<laughs>
มา
แต่ก็ตะกร้าไว้อย่าให้สมุดหนูหายนะ
ขอชูคอได้ไหมยินแว่วๆ
สมุดหายนี่หนูหมดนะจ๊ะ บอกให้
พร้อมไหมจ๊ะ เฮ้ยตังใครล่วงร้อยหนึ่งอะของเราปะ
นั่นเห็นตังเขาอยู่ข้างบนนู่น
เก็บเลยเก็บเก็บไปเก็บไป เก็บไปซื้อที่เซเว่น มาพร้อมไหมจ๊ะ
<laughs> พี่หงปิดเหรอพี่หง พี่หงปิดอะไรหนูปิดไปแล้วนะพี่หงนะ
หนึ่งสองสาม
พี่หงจะปิดก็พี่หงให้มารายงานวันที่
ถ้าไม่อ่อนตกเปอย่างนั้นแหละ ดังๆแม่ดังๆหนึ่งสองสาม
ต่อไปวันที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปวันที่ยี่สิบสองนะคะ
อีกสักทีครับหนึ่งสองสาม
ถ้าพี่จะปิดนะคะ พี่โอนแล้วแจ้งหนูเลยนะคะเดี๋ยวหนูจะยกยอดไปวันที่ยี่สิบสองให้นะจ๊ะ
ดีงามมาก
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
เห็นทุกคนครับ นะฮะวันนี้นะครับหมดเวลาแล้วครับผมไรอัลกาจบัณฑิตฮะ
โบ
ยินดีที่มาหาทุกท่านครั้งแรกเลยวันนี้ที่สุโขทัยนะครับและก็คาดว่าคงจะมีครั้งต่อไปนะครับวันนี้ดีใจมากนะครับทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ว้า ของน้องโบค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนครับ
จบแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ
บ๊ายบายเจอกันครับสวัสดีครับ
เก็บเลยนะเก็บใส่กระเป๋าเลยครับ
ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวหายหมด
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากทุกคนเลยครับผมครับ
โอ้
ขอบคุณครับ
ยหิวน้ำขึ้นมาทัน
รบกวนอุ้มน้องตัวเล็กขึ้นมาจับมือนิดนึงได้ไหมฮะนะขอบคุณครับ
อะไรนะ
โอเคตัวเล็ก
ให้ให้
ครับ
ให้อุ้มน้องขึ้นไปเล่น
ขอบคุณนะครับ
<laughs> ให้อุ้มน้องขึ้นไปเล่นหน่อยได้ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ดีนะครับสวัสดีทุกคนครับ
บ๊ายบายทุกคนนะ
เอาเอาหายใจเหรอโอเค
น้องค้างนะคะพรุ่งนี้น้องบินกลับนะคะส่วนแม่กับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับเจอกันใหูม่นะครับทุกคนสวัสดีครับ
หน นะคะ กลับเลยนะจ๊ะเพราะว่า
สวัสดีครับเอาจับมือได้เลยฮะ
น้าปาเห็นเมนพี่ไหมเห็นจ้าเห็นค่ะ
ติดอะไรโบช่วยด้วย
เห็นค่ะ เห็นค่ะพี่โหเห็นแล้วจ้า
อย่าล้างเราไว้อย่าล้างทิ้งไว้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับจับมือครบทุกคนแล้วเนาะไปแล้วนะ
เขาไม่ให้เข้าเด้อพี่เอ๋
ครบแล้วนะใครยังไม่จับก็ฝากไปจับด้วย
เขาไม่ให้เข้าเด้อวันเนี้ย
นะครับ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 ขอบคุณตังร่วงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณครับ
ฮะ
เอาถ่ายยังไงกดเลยกดเลย
เขารถเขาจอดอยู่ข้างใน กลัวโบอดไง
นั่นแหละนั่นละโอเค
โบก็ให้ไปซื้อของเซเว่นกินเมื่อกี้ร้อยหนึ่ง
ไปแล้วจ้า ขอบคุณครับจะเรียกมาจากไหนพี่เออ เรียก นี่ ปากหวานเหมือนไม่มีจริงสรุปว่ามีจริงหรือไม่มีจริงขอบคุณครับไปแล้วนะครับทุกคนสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ ขอบคุณแม่นิตยาด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณแม่แม่ทุกๆท่านนะคะ อ่า
แปดแปด ขอบคุณมากครับพี่